คุณของพุทธศาสนาของเรา องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ปรารถนาความพ้นทุกข์ จึงได้มีวิริยะอุตสาหะบำเพ็ญบารมี ตั้งแต่ทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะบารมีเป็นต้น <coughs> จนครบสมบูรณ์บริบูรณ์จึงได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นศาสดาเอกของโลก แล้วพระองค์พ้นจากทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงแล้ว จึงได้แสดงธรรมเพราะพระมหากรุณาธิคุณ สงสารสัตว์โลก ไม่ว่า <coughs> ผู้ใดใครก็ตาม จะเป็นมนุษย์เราก็ตามเทวดาก็ตามพระพรหมก็ตาม แม้สัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน พระองค์ก็มีพระมหากรุณาธิคุณ